ขนมจีนแม่ยายเส้นสดน้ำแกงปูมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ค่ะ เขากำลังทำขนมจีนเส้นสดอยู่นะคะ นี่วิธีการทำนะคะ อันนี้อันนี้คือเราเราทำเส้นแล้วก็เราลงน้ำตรงนี้เหรอคะ
ล้างน้ำให้ให้หายเย็นครับ
อ๋อ เส้นนี้ทำมากับอะไรคะพี่ เส้นมันทำกับอะไรคะ
อะไรนะ ทำจากแป้งข้าวอ่าทำจากข้าวสารครับ
อ๋อข้าวสาร
ข้าวสาร เอาปลาข้าวสารไปแช่น้ำแล้วก็แช่น้ำไว้คืนนึงแล้วก็เอามาบดแล้วก็เอามาเป็นแป้งเป็นแป้งครับ
อ๋อ อ่าทำจากข้าว
นี่เป็นเส้นสดไม่ใส่สารกันบูดนะครับ
อ่า เส้นสดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดเลยทำสดๆ ใหม่ ๆ แล้วเราได้ทานเลย
เส้นนี้จะอยู่ได้แค่วันเดียวครับ
อ๋อ เส้นนี้จะอยู่ได้แค่วันเดียวนะคะ
แต่นี่จะทำต่อเนื่องทำทำทำตามออส่วนว่าเวลาหมดก็ทำต่อ
อ๋อทำตามออเดอร์ลูกค้ามาทำถ้าลูกค้าเข้ามาสั่งแล้วเราก็จะทำเรื่อยๆ อ่าเราจะไม่ทำตั้งเอาไว้แล้ว
ใช่ใช่ทำเรื่อยๆใช่ครับ
ค้างคืนไม่ได้นะคะที่นี่
กลางคืนไม่ได้ครับ
อืมดูวิธีการทำนะคะ ใกล้ๆทำจากข้าวสาร อ๋อ โอเค
นี่จะปรับเส้น
นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้ว นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะล้างกับน้ำเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่ายกยก
ล้าง ล้างน้ำเย็นกี่กี่กี่น้ำคะ
ประมาณสามน้ำครับ
สามน้ำนะคะ น้ำเย็นสามน้ำเลย
เส้นจะเหนียวนุ่มครับ
นี่เส้นจะเหนียวนุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปน้ำสองค่ะ ไปน้ำสามค่ะ
เราเสด็จน้ำก็ทานได้เลยครับ
นี่ค่ะ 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 ดูใกล้ๆเลย โอ้เส้นเหนียวนุ่มมาก ขอบคุณมากมากๆนะคะ นี่ค่ะ เรากำลังจะส่งไปกับผู้ทาน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอู้น่าทานมากๆค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบ นี่ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ นี่เรามีขนมหวานด้วยใช่ไหมคะวันนี้ มีขนมหวานด้วยนะคะ โอ้ อันนี้คือห่อหมกใช่ไหมคะ
ค่ะออกมาทะเลค่ะ
ห่อหมกทะเล แล้วก็อันนี้เป็นแกง แกงอะไรคะพี่
นี่แกงไตปลาค่ะ
แกงไตปลาค่ะ โอ้ เนื้อปลา แล้วก็นี่แกง
แกงกะทิค่ะ
แกงกะทินะคะ แล้วก็
แกงเผ็ดป่าค่ะ
อุ้ยแกงเผ็ดปลาแซ่บแซ่บอันนี้คือ
หวานค่ะ
แกงหวานนะคะ แกง แล้วก็
นี่เหมือนกันค่ะ แกงเผ็ดป่า
อ๋อ โอเค โอ้โห น่าทานมาก โอ้น่าทานมาก นี่ค่ะ มีทอดมัน นี่นะคะ
จ้า
ที่ร้านขนมจีนแม่ยายเส้นสดน้ำแกงปูม้านะคะ เส้นสดจริง ๆ นี่กำลังทอดมัน นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ
ทานนี่กลับบ้านนะคะ
นี่ดูเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงมีเยอะมาก ถ้ามานครนะคะ ต้องมาร้านนี้เลย นี่ค่ะ มีขายเครื่องแกงอะไรด้วยนะคะ นี่ confirm โดย
มานะคะ
นี่นี่ดารงดารามาเพียบ นี่ค่ะ รับประกันความอร่อยกันเลยทีเดียวไปเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ